สิบสองโรงเหล้า สิบสามชุมแพตอนกลางคืน
โอ้ยวันที่หกว่าไงอ่ะ เออเมื่อนี้เช็คกันแน่เพราะว่า จะได้มี plan ในการ วางแผนนั่นนี่นู่นสินะเราหาหมองร่มบ่หรือเราเห็นอย่าง เออจังหวะ จะได้กระบอกเด้อฮะ เออ อ๋อถ้ามันจอแล้วกับกับบอกเป็นตากับกับบอกสินะเออ จ้า ขันแม่นงามตาสิตาย เจอกันครับวันนี้อำเภอคง ไปดูก่อนวันนี้เล่นที่ไหน หมู่บ้าน วันนี้เล่นวัดเล่นวัดบ้านกระถินตำบลเทพาลัย อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา แสดง เจ้าภาพแจ้งมาว่า สองทุ่มถึงตีหนึ่ง สองทุ่มฮอตีหนึ่งพี่น้อง สองทุ่มถึงตีหนึ่ง เพราะว่าวันนี้มันเป็นเหมือนเขาจำกัดเรื่องเวลาด้วยไม่ให้ถึงตีสอง อะไรมาเนี่ยครับ เมื่อคืนเจอกันแล้วหล่อมากเมื่อคืนเป็นไงบ้างมวนพี่น้องมวนบอ สนุกไหมเมื่อคืนนี้น่ะ เด้งอีกหรอ เด้งเล็บหรอ เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดไหมครับ เมื่อคืนเนี่ยเพื่อโจทย์ไง โจทย์ไงมวนมาพี่น้อง
แม่ใหญ่
เออเพลงแบงไง บ้านโจทย์ไง บ้านโจทย์ใหญ่โจทย์เล็กนี่สนุกไหมจ๊ะ วันที่ห้าต่อ เน็ตบ้านกรุงเทพเรียงเดี๋ยวเวลาไลฟ์ขายสินค้าเน็ตไม่ดี ต่อแล้วครับ วันที่ห้าต่อเน็ตแล้ว เน็ตช่างเน็ตมาแล้วนี่ไง ตำรวจโจรเป็นคนดูแล สร้างเน็ตมาจากพี่น้อง ช่างเน็ตมาแล้ว มาตอนเน็ตแล้ว เดือนนี้งานยังเต็มเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เลื่อนไปไหนนะครับเจ้าภาพก็ยังเช็คคิวอยู่เรื่อยๆ ก็มีคนโทรมาสอบถามคิวงานอยู่เรื่อยๆอยู่นะเพราะแล้วก็เจ้าภาพท่านใดสนใจไป ฉลองงานต่างๆงานสมรสงานมงคลงาน เอ่อพิธีทางชุมชนเอาไปมหรสพติดต่อเลยพี่น้องเด้อซ้ำซากคิวบ้านเต็มนะครับ ถ้าคิวไหนหลุดจะรีบแจ้ง แต่เดือนนี้น่ะปีนี้ยกให้โคราชก่อน ปีนี้ยังยกยกให้โคราชแบบว่า ไม่ผิดหวังโคราชนะสินะ เมื่อวานนี้ก็ขอนแก่นเนาะ อำเภอแว้งไงก็คนเยอะช่วงสุดท้ายก็คนเยอะ ช่วงสุดท้ายคนหลายพี่น้องก็จนจบนั่นแหละ แต่เมื่อคืนนี้เราก็จะเก็บเก็บฉากอะไรบางส่วน เก็บฉากเก็บ เอ่อ เวทีก่อนตีสองนิดๆตามจริงเมื่อคืนนี่คันเพื่อนบริเลงเฮ้านะพี่น้องก็สิเล่นฮอดตีสองกว่าเกือบตีสามอยู่นี่แหละแต่ว่า เจ้าหน้าที่เพื่อนก็บอกว่าเออขอความร่วมมือเราก็เลย ลงตีสอง แต่เป็นการบูเด่นด้วยพี่น้องเพื่อนมาให้ลงตีสองตรงเป๊ะ มวยมวยกับบูเด่นได้พี่น้อง เอฟเอลนะเคล็ดลับของ การเอฟเอคืออีกหนึ่งเพลงนี่แหละจ้ากันเล่นไปเรื่อยๆหนึ่งเพลงเพื่อนเรื่องเทือตำรวจมูจากเพลงเนาะเพื่อนมูเพลงเนี่ยเพื่อนเพลงอย่างอะ ร่วมกับหนึ่งเพลงกับสามเพลงกับเอานี่แหละอีกเพลงหนึ่ง อยากแถมให้พี่น้องว่าเมื่อคืนนี้ก็ การตอบรับก็ถือว่าดีอยู่นะครับก็ถือว่าดี อืม เตรียมเอฟของจ้าพรุ่งนี้ มือฮือจ้าไม่ใช่พรุ่งนี้ มือรือนะจ้ามือรือวันที่สิบห้าไอ้วันที่ห้านะครับ วันที่ห้าพี่น้อง ขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง มีงานซูมือดิ ถ้าช่วงไหนมีงานเนี่ยตอนเช้าจะไม่ได้เห็นไลฟ์สดกลางวันกลางวันจะไม่ค่อยได้เห็นนะจะเห็นแต่ช่วงเวลานี้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของการเดินทาง ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดอย่างพี่น้อง คันช่วงออกเดินออกสายนี่จะเป็นจังซี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยจะแบบว่าไปแต่แล้วแต่แต่ตลอดตลอดอย่างนี้เลยก็คือจะเห็นกันอีกคือกลางคืนอย่างเดียว เนาะถ้าออกงานนี่จะนอนเวลาจากตีสี่เป็นต้นไปจนถึงเที่ยง เออเป็นเวลาปกติก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาหนึ่งปีแล้วกับการที่กลางวันไม่ค่อยได้เห็นโพสต์หรอก ก็จะเห็นทีเดียวเลยคือตอนกลางคืนอืม วันนี้อำเภอคงครับ วัดบ้านกฐิน วัดบ้านกระถินตำบลเทพาลัย
เออ
วัดบ้านกระถินตำบลเทพาลัยแกอีกแค่รู้นะติ
ไม่รู้จะไปแล้วมั้งจะถึงแล้วแหละ
อะ ไปเองบ่ไปด้วยเราบ่
เออ
อ่า
หรือว่า
สุพ่อมาทางไงเนาะ
จริงๆจะถึงแล้ววะดู
จริงเนาะ
ขี่ถึงแล้วขี่อ้อมอยู่ดิ
คิดเอาเองว่าต้องไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้นะแม่
ก็มันเคยมาแล้วมันก็จะจำได้อยู่
ลบไปตลอดไหมลบทางที่ถึงตรงไปตลอด
อ้าวนี่สัญญาอย่างนี้
ก็ถ่ายไง
ประเทศบ่นี่
แมน
อ๋อ
เมืองพ้นบอกเรียก
ทุกคนเราให้ดูเส้นทางการเดินรถ
ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ ถึงประเทศแล้วทุกคน
เวลาภาษาขาวๆเดี๋ยวบอสจะได้ทำใจ
หึ
อีกอีกเครื่องสมองหัดบ่
ขาวๆจะ
อีกสิบนาทีนี่แหละ
อีกสิบนาที
อำเภอคงมันอยู่ข้างหน้าเรานี้เองนี่
อ๋อเออก็โอเค
ก่อนถึงประไทยนี่
น้องกลัว
น้องกู ยังไง
วันนี้มีโชว์ใหม่ด้วยนะคะ
นก
ใส่ในขี้บ่
มีโชว์ใหม่ทุกวัน ใหม่ผัก
เอ้ยอีกสามโลก็ถึงแล้วเนี่ย เห็นบอกมา
ใหม่
สามโลตี
ถึงอยู่ มาถึงอยู่ได้จ้า
มาถูกได้ไงนี่
เดี๋ยวป้าว่าว
โคตรปักหมุดผิดเหรอนี่
มันจะไม่ใช่โตเกียวนะถ้ามาถูกนะ
พอลงไปปุ๊บ เอ้า ถือว่าพี่
อำเภอคงอีกร้อยโลนะ
ตัวงานเหรียญสองทุ่มไหม
ก็กลับขอนแก่นเลย
อีกร้อยเลย
ไม่ต้องไปลุ้นละน่าจะมีอะไรเยอะอยู่
ชินจังกับโบอยู่เลย
ลงเออ
ตลกวันนี้ตลกไม่มีวันนี้ตลกไม่อยู่หนึ่งคนนะครับทุกคน
ตลกอยู่
ให้กำลังใจใครนะวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์จากทีมงานเพชรนนตุน
เซอร์ไพรส์ละ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ ชินจังไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลติดเชื้อทางลมหายใจ อะไรนะ ยังก่อนมันมามันโพสสองโพสนะ
ติดเชื้ออะไรบอก
ติดเชื้อลมหายใจนะ
อักเสบหรือว่าอะไรอักเสบ
เจ็บคอ
เขาอักเสบ
เพิ่นเจ็บคอเพิ่นอะไรนี่ ว่ามันจมเจ็บคออยู่มันไม่อยากกินน้ำห้อนกินน้ำห้อนลง อยากร้องเพลงค่ายพ่อจังเลยครับเดินทางปลอดภัยนะครับไปกับขอบคุณนะครับ จะถึงงานแล้วนะครับ อีกสามโลเป็นบ่
Yes.
อำเภอคงคา คืนนี้มีใครอำเภอมาอำเภอคงบ้างนี่ มาไม่นี่โอ้เร็วๆอาตีมึงเงยฝากกูเลยมามื่นนะ ไอ้แสนน่ะ
ฝากแล้วอีก
เข้าอะไรออม
แมน ไม่ได้เอาสินอะไรที่ว่าเขา
วันนี้เพชรนนตุน เดี๋ยวไปผมขายตัวกัน ปักหมุด ขายตัวงานวันนี้ก่อนเด้อเจ้าภาพพี่น้องเมื่อวานนี้งานฟรีวันนี้เก็บบัตรเด้อร้อยยี่สิบบาท
นี่ไงป้ายเรา
ไหน ป๊าดคือใหญ่แท้
เอาเป็นไงหนึ่งเลยว่าแต่แบบ
จะว่าตำปลา
ดาวคาดกันเลยเห็นนี่
กูเงยไปกูเงยบอกบอกมันมองเห็นไปเจ้าของ ป๊าดไปสะบัน
มันเอามาตีเด็กหรือเปล่า
ป้ายเล็กมากอ่ะ เพิ่งไปแปลงไงนะวะ งานเรากระทงใช่ไหมวันนี้
บอก
เพราะวันนี้ลอยกระทงวันแรก
อ๋ออ๋อ
กายบอกไปเนี่ย นี่งานเขาอยู่นี่จ้า
กายโตเกียวมิวสิค
เดี๋ยวว่าบางทีกันเลยขี้ไก่งานเหรอ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
บูเนจีเบนจีเบนจี
ลำวงมันลอยกระทงเด
นี่วันนี้มีของมาฝาก
แม่บูดบูด
แดนเซอร์ศิลปินด้วยนะ
อะไรนะ
โฆษณาแบบว่า
นายพรีเซนเตอร์ล่ะได้อยู่ช่วยได้อยู่
โอเคโจโก้
รับสมัครนักร้องไหมครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาใครเอาใครออกดี หอดแล้วพี่น้องถึงงานแล้ว ถึงงานแล้วนะครับ
เค